สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบและกาย FC ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบบ่าวรถไถซิ่งครับ กราบสวัสดีไปยังแฟนเพจบ่าวรถไถเงินล้านนะครับผม เอาคลิปดีนะครับ กะสิมาแนะนำสำหรับมือใหม่เนาะ มือใหม่ผู้ใช้รถ บางคนถามว่า อู้ ไถนาตม ไถนาดินเมียกๆ จืดๆ เป็นหยังก้อนขี้ไถเขาคือว่างาม ว่าซั่นว่านะครับ ข้อยปรับแนวใดก็แล้ว เอาหางลงหางขึ้น เฮ็ดตามเขาบอกเขาแต่ง มันก็บ่งามคือเก่า เอา บ่มีไผเฮ็ดงามดอกพี่น้องเอ้ย สิมาเว้าสู่ฟังครับ กรณีไถนาที่มันดินจืด ดินอึจึ ดินเป็นตมเป็นน้ำครับ พี่น้องสังเกตเบิ่ง นี่ล้อหลังนี่ ล้อหลังนี่มันจะเหยียบลงไปนะ อันนี้ผมมายืนหม่องมันแห้ง เพราะว่าผมสิยืนเพื่อถ่ายคลิปเด้อ ตัวอย่างก็อาจสิบ่ชัดเจน บ่เห็นภาพ แต่ว่าก็สิพยายามเว้าให้มันเห็นภาพเนาะ กะเวลาเฮาไถไปนี่ ถ้าแฮงดินแฮงเมียกแฮงจืน มันแฮงขวดครับ พอมันขวดล่ะ ล้อทางซ้าย ปกติเฮาไถนาแห้งนาหยังนี่ ผิวฝั่งทางซ้ายนี่มันจะบ่ขวด แล้วมันจะบ่ลงเป็นร่องฮอยล้อ เวลาผ่านลูกสุดท้ายเฮาไถมาจั่งซี้ ดินน่ะมันก็จะยังหนา ยังหนานะครับ มันก็จะเฮ็ดให้ก้อนขี้ไถก้อนสุดท้ายเฮานั่น มันก้อนหนาก้อนใหญ่คือหมู่ แต่ว่าบาดนี้พอแต่มันเป็นดินแนวนี้ครับ หน้าดินมันอ่อนจั่งซี้ เฮาไถเห็นบ่พี่น้อง พี่น้องสังเกตครับ มันสิเป็นฮ่อง ฮ่องฮอยล้อรถ อยู่ลูกที่ 4 กับลูกที่ 5 นี่ หลักๆ ก็สิอยู่ลูกที่ 5 ครับ บาดนี้เวลามันดินกลบไป มันกลายเป็นก้อนขี้ไถบาง แล้วมันเฮ็ดให้ขี้ไถมันน้อยกว่าหมู่ บัดพี่น้องเบิ่งฮ่องไถ นี่ก้อนขี้ไถดินตมดินอันนี้มันจะเป็นจั่งซี้ครับ ถ้าแม่นเฮาไถดินทั่วไปนี่ ก้อนขี้ไถลูกหลังน่ะมันจะหนา มันจะสูง มันจะสั้นขึ้นจั่งซี้ แต่ว่านี่มันบาง บางเพราะว่าหยัง เพราะว่าลูกสุดท้ายมันไปแล่นฮอยล้อรถที่มันเหยียบเน็กลงไปนะครับ จากก้อนขี้ไถหนาๆ มันเน็กลงไปเหลือส่ำ ก็คือจั่งเฮาไถเข้าตื้นๆ ล่ะ ก้อนขี้ไถมันบางก็สิแป๊บๆ ไป อันนี้ก็คือกันครับ มันก็สิเป็นก้อนขี้ไถบาง เวลาเฮาไถ มันสิสูงอยู่ลูกหน้า ไล่ๆ มา มาฮอดลูกหลังนี่ มันจะน้อยเดียว บาดเวลาเฮาไถรอบต่อไป ลูกหน้ามันสูง บัดมันมาโตน บวกกับก้อนขี้ไถที่มันมีน้ำหนักหลายครับ มันโตนมา มันบ่กวมเข้าไปในเด้ มันก็สิโตนอยู่ส่ำมันนี่แหละนะครับ บาดนี้มันก็สิเฮ็ดให้สูงเป็นระดับ ระดับ คือจั่งเฮาปรับผานบ่เป็น บาดนี้ ถ้าผู้ใดไถใหม่เนาะเพิ่นก็สิไปเน็กลูกท้ายลงอีก เน็กมันก็บ่ลงครับ เพราะว่าหยังวะติ เพราะว่ามันสุดละเด้ บางคนว่าแก้ลูกขันลูกหน้าขึ้น คือเก่าครับ มันก็คือเก่ามันล่ะ เพราะว่าลูกท้ายน่ะมันกินดินแค่น้อยเดียว เพราะว่ามันถืกล้อเหยียบเน็กลงไปแล้วนะ บาดเฮาไปขันลูกท้ายลงมันก็คือเก่าครับ มันก็ไปคาบ้องผานของลูกที่สามที่สี่ มันก็ไปคาบ้องผานก็อยู่ไว้คือเก่า ก็ปัญหาแนวนี้มันก็แก้บ่ตกดอกครับ มันก็ต้องแก้ได้ตามหน้างานนะครับ นี่ของผมมันก็ได้ส่ำนี่ละนี่ ประมาณนี่ นี่ครับ ความจื้นความหยังมัน โอ้ ย่างได้บ่ล่ะ หลุบขาลงนี่เวียนเด้นี่ นี่ ตัวนี้เห็นภาพเลยครับ นี่สังเกตเบิ่ง นี่คือก้อนขี้ไถลูกสุดท้ายนี่ นี่ ไปแปะ นั่นก้อนขี้ไถลูกที่สี่ มันก็สิไล่สูงไปบัด เบิ่งก้อนขี้ไถมันสิบ่เนียนตา ถ้าไม่ผู้อันนี้มาเห็นก็สิว่าขันลูกท้ายลงอีก แต่ว่ามันขันลงบ่ได้แล้วครับ ขันก็บ่ลงดอก เพราะว่ามันอยู่บ้องล่ะ มันอยู่บ้องที่สี่ ที่บ้องที่สามที่สี่มันอยู่ไว้เบิดแล้วครับ บ้องสุดท้ายมันบ่อยู่ดินอยู่ก็จริง แต่ว่าบ้องอีกตัวหนึ่งมันอยู่ดินแล้ว มันก็บ่ลงแล้วครับ เวลาเฮาไถไป นี่ มันจะค้ำแล้ว แล้วก็ท้ายมันก็ค้ำแล้วนะครับ เพียงแค่ว่าก้อนขี้ไถมันบ่หนา ลูกสุดท้ายมันก็เลยเฮ็ดให้การไถมันเบิ่งแล้วมันทรงบ่งาม วิธีแก้ก็บ่มีครับ แก้บ่ได้ดอก ถ้าเฮาตั้งผานได้พอดี รถบ่เป๋แล้วก็แปลว่ามันแม่นแล้วล่ะ นี่คือผมไถมันก็บ่เป๋ แต่ว่ามันก็ได้ส่ำมันนี่แหละครับ ก้อนขี้ไถ แต่ว่าถามว่ามันน่าเกลียดบ่ มันก็บ่ได้น่าเกลียด อันนี้ก็เอามาเพื่อว่าเป็นความรู้ให้ผู้ใช้รถไถใหม่เนาะ บางคน โอ้ย เฮ็ดจั่งใดมันคือเป็นแนวนี้วะ เพิ่นว่า ไปไถดินธรรมดามันคือบ่เป็น มาไถดินน้ำดินตมมันคือเป็นแนวนี้ อันนี้มันก็เป็นนี่ล่ะ มันเป็นนำหน้างานมัน มันก็ได้ส่ำนี่แหละครับผม แก้ฮอดเทวดามาปรับผานให้มันก็คือเก่าหั่นล่ะ มันไถบ่ได้ดอก ถ้าล้อหลังมันขวดแล้วมันเป็นฮอยอยู่แนวนี้ ส่ำเฮาไปแล่นเหยียบฮ่องไถนี่ เฮาไปไถในฮ่องไถนี่ ก้อนขี้ไถมันมาสิมีเนาะ ของผานมันก็สุดอยู่ส่ำฮ่อง นั่นล่ะครับ ปัญหามัน เฮาก็ต้องทำความเข้าใจกับรถนำ บ่แม่นว่าเฮาสิเฮ็ดให้มันได้ตามใจเฮา มันบ่แม่นเด้นะครับ รถมันก็ได้ตามความสามารถมันล่ะนะครับ เพียงแค่ว่าไผสิปรับใช้ความสามารถให้มันสุด แล้วก็ถ้ามันสุดแล้วก็คือจบครับ ไปฝืนมันก็บ่ได้ดอก แฮ่งไปปรับมันก็แฮ่งบ่เป็นตาไถ เฮาไปดันลูกท้ายลง ลูกท้ายลง บัดแฮ่งค้ำบาด ค้ำแฮ่งขวด ขวดหลายเป็นจั่งใดบาด บ่ไป บ่ไปละบืนเล่น บืนหัวอยู่หั่น บืนก็เหยียบเข้าไปอีก ปัญหามันก็จั่งซี้ล่ะครับ เลยสิเว้าสู่ฟังว่าวิธีแก้มันก็ใจเย็นๆ ไถรอบเดินไปเรื่อยๆ พยายามอย่าให้มันขวัดหลายครับ เพราะว่าถ้าไถดินเนี่ยมันสิหยุมดอกยางแล้วมันขวัด ขวัดอยู่หั่นล่ะ เอาจนหวาพุ้นล่ะ เอ้า ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไถอีกก่อนจักหน่อย โอ้ ขวัดอีหลีเด้ ทั้งขวัด บ่อนเว้าเล่น ขวัดจนหวาเนาะ นี่ละ โอ้ย บักกิ้งล้อนี่ หมุนไปเองอัตโนมัติ แนมทั้งรถจังจักว่าก้อนขี้ไถมันบ่เสมอครับ เอา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำแน่กันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม